สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีกาง tarp แบบ สไตล์ Snow Peak ซึ่งจริงก็เอาไปใช้กับแบบอื่นได้หมดเลยทรงอันนี้จะเป็น tarp ทรงปีกผีเสื้อนะเดินเว้า เดี๋ยวดูกันว่ากางยังไงมา วันนี้เราใช้ tarp ของ Snow Peak World Set นะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ ดูก่อน หนึ่งคือ เสา มันจะมีเสาสูงกับเสาเตี้ยกว่า เสาสูงจะอยู่ฝั่ง ด้านหัวนะครับ วิธีวัดง่ายๆเลย ต่อแล้ววัดดู
ไม่ใช้ตลับเมตรครับ
น่ะ หรือถ้าจะไปวัดก็เอาปิ่นโตไปด้วยนะครับ อันนี้สูงกว่าไว้ด้านนี้ วิธีกางนะครับ เราก็กะก่อน หัวไปไหน หัวไปด้านนี้ เราวัดความยาวมานี้ ด้านหลังเอาไว้ก่อนแล้วค่อยมากางตัวทาร์ป หลายๆคนเวลากางทาร์ปเนี่ย ก็ใช้เชือกเส้นเดียวในการดึงเสาไปเลยนึกออกไหม ซึ่งข้อเสียคือมันจะ กางยากงนเงนกางคนเดียวยาก วิธีกางคือใช้เชือกคู่ครับ ผูกเป็นอย่างนี้เชือกยาวแล้วผูกเป็นปมเดียวกัน เตรียมค้อนนะครับกับสมอ
ค้อนยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อนี้ของ MSR ครับ
มันจะต่อของ Snow Peak เข้าเหรอครับ
MSR ของ Snow Peak ของคุณนุ้นเขาโชว์ไปแล้วเราโชว์ MSR Snow Peak ข้อเสียคือ เปิดขวดไม่ได้นะครับ อันนี้ค้อนนี้อันนี้เปิดขวดได้เดี๋ยว <laughs> วิธีการกางไงต่อเดินตามมา กะว่าคิดว่าถูกกันนะ อันนี้วัดไป3 3 9 1 2 3 3 9แล้วก็เอาด้านนี้มาต่อ39ก็3 เมตรอะประมาณ วิธีการตอกสมอนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตอกให้จมไปถึงตรงตะขอนะเพราะเวลาลมพัดเนี่ยเชือกก็จะรั้งอยู่ มุม45 องศาตอกไปออกนอกตัวอย่างนี้ป้าป้าป้าไปได้ไปโดนหน้าพอฝั่งนี้เสร็จแล้ววัดจากเสาอีกทีหนึ่ง วัดมา3 เมตร หรือ39นั่นเองเหมือนกัน มา ตามมา1 2 3ประมาณนี้ สมมุติว่าเราจะดึงไปนี้ใช่ไหมสมอก็ต้อง45 องศาดึงไปทางตรงข้ามกับเชือก หลังจาก ข้างหน้าเสร็จแล้ว เรามาข้างหลังกันต่อวิธีการเหมือนเดิมนะครับ วัด ปึ๊บ เกี่ยว ข้างหน้าอย่าเพิ่งตั้งขึ้นนะข้างหน้าปล่อยให้นอนไปก่อนอย่างนั้น นะมาต่อข้างหลังให้เสร็จก่อน9อีก3 9จากขานะ1 2 3โดยประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความยาวเนี่ยมันก็อยู่ที่ขนาดของตัว tarp ด้วยนึกออกไหมคือถ้า tarp เรา ไม่ได้ใหญ่มากก็อาจจะแค่2 ก้าว เสาแค่2 เมตรอย่างเงี้ยก็สัก2 ก้าวพอ อันนี้เนี่ยเป็นเสา3 เมตรเลย9 3 9มันอยู่ที่ความยาวของตัว ความสูงของเสาทาร์ปด้วย แล้วก็ไปฝั่งนู้นต่อ นี้มา แล้วมาอีก3 9 1 2 3ไปแถวนี้ เหมือนเดิม คราวนี้เรามาตั้งเสาทาร์ปกัน ตรงนี้นะเราก็ ขึ้นเลย ขึ้นอย่างนี้ ครับ ดูก่อนว่าอย่าให้มันบิด ปึ๊บเดี๋ยวตอนขึ้นเนี่ยบิดแล้วเดี๋ยว ทรงมันไม่สวย เอาขึ้นใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปเลย สามเหลี่ยมแนวนี้อย่างนี้ก่อน คราวนี้เนี่ย ดึงให้มันตึงเล็กน้อยพอ เล็กน้อย นิดนึง แล้วก็ไปดึงฝั่งนี้นิดนึง พิงเข้าไปฝั่งนู้นกันนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราไปทำมันนึงก่อนเดี๋ยวหยิบอุปกรณ์เพิ่มอีกนิดนึงเราจะห้อยไฟด้วยตอนกลางคืนเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้น เชือกขึ้นไปด้วย ใส่ เชือกตัวนี้ก่อนแล้วก็ใส่เชือกตัวไฟที่จะห้อย แล้วค่อยใส่ตัวทาร์ปเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วคราวนี้ค่อยตั้งขึ้นมาเริ่ม ตั้งขึ้นมา ปึ๊บนะ คราวนี้เนี่ยพอแปลงนี้เนี่ย เราค่อยๆดึงตึงละ เราทิ้งน้ำหนักมาข้างหน้า ทิ้งน้ำหนักมาข้างหน้าอย่างนี้ เอียงก่อนเอียงนะครับ ปึ๊บ เห็นนะขึ้นไปแล้ว แล้วเรามาปรับตัวสะดุด เชือกนี้ ค่อยๆปรับนะครับ ถ้าตั้งคนเดียวก็จะใช้เวลาปรับ ทีละด้านทีละด้านถ้ามีสัก2 คน ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวปรับข้างหลังต่ออีกหน่อย อย่าเพิ่งตึงมากนะไปข้างหลังอีกทีหนึ่งก่อน นี่เราเริ่มปรับตึงจริงแล้ว ตึงละตึงละ อย่างนี้ เนี่ยสับไปสับมาอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือการทำคนเดียวนะ ทำไมทำคนเดียวเพราะว่าตากล้องไม่ช่วย ตากล้อง เราก็เพิ่งเคยมา ล้อเล่งล้อเล่ง <laughs> เนี่ยประมาณนี้ อ่ะมานี้ก่อนแล้วอันนี้เราก็เริ่มตั้งเสาเนี่ยขึ้นมาอีกนิดนึง เห็นไหมว่าทุกอย่างอ่ะของ tent อ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบสามเหลี่ยมอ่ะ45 45 45หลักการมันคือมุมที่แข็งแรงที่สุดครับนี่ อันนี้ตึงได้แล้วเริ่มตึงแล้ว ปึ๊บตึง ตึงตึงขึ้นมา แล้วให้ปรับข้างหน้าอีกรอบนึงก่อน ทาร์ปมันจะเริ่มตึงละมาอันนี้ปรับตึงตึงจริงละ แม้ตัวทาร์ปเริ่มตึงแล้วนะ อันนี้เราอยู่ที่เราแล้วว่าเราต้องการตึงระดับไหน พอตึงหน้าตึงหลังเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไป ตอกด้านข้างให้มันตึงแน่ๆนะครับ นะ เนี่ย พอถ้าใช้สองเส้นอย่างเงี้ยมันกางคนเดียวง่าย นะ แล้วเราก็ปรับดึงเข้ามานิดนึงเพื่อให้ความตึงมันดีๆแข็งแรง โดนลมพัด ฝนมาก็ไม่ต้องกลัว ต่อไปเราก็จะไปขึงด้านข้างนะขึงด้านข้างก็ง่ายๆสองปีก วิธีขึงด้านข้างเนี่ย เราต้องดูมุมด้วยนะไม่ใช่ว่าตอกไป ดูมุมหมายความว่าเห็นสามเหลี่ยมไหมแล้วก็เส้นเชือกที่ดึงมันเนี่ย ต้องให้มันได้มุมดึงที่สมมาตรกัน นะ สมมาตรรู้จักไหมที่ร้องเพลงเมื่อก่อนเนี่ยสมมาตรไพหิรันโอ้โหเกิดไม่ทัน
โอ้ยไม่รู้จักค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
พอเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเชือกอะเอาเชือกให้มันอยู่ตรงกลาง balance กันแล้วค่อย ตึงลงมาอย่างนี้ดูอีกทีหนึ่งถึงพื้นแล้วก็กะมานี้ได้ ปึ๊บ แล้วก็ตอกเหมือนเดิมนะครับ45องศา เข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมว่า เอาลงไปเนี่ย นี่มันก็จะเป็นมุมที่ไอ้ตรงตะขอสมอเนี่ยมันก็จะลงไปพอดี ถ้าเจอสมมติ มากางแล้วเจอ tent ข้างๆเกะกะ เจอมุมใกล้เคียงกันเกะกะก็แอบถอน tent ข้างๆ เนี่ย tent ข้างๆเนี่ยกางเกะกะสมอมาเกะกะกันอย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วก็ไปอีก2มุมแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเสาเพิ่ม เพื่อเพิ่มความกว้างของปีกนะครับอีกนิดนึงสังเกตว่าเวลากางทาร์ปอะแนะนำให้ใช้สมอตัวใหญ่นะ เพราะถ้าตัวเล็กเนี่ยโดนลมทาร์ปเนี่ยเป็นอะไรที่กินลมมากเวลาลมพัดมามันสะบัดปับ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  ถ้าสมอเล็กปุ๊บเนี่ยอาจจะหลุดได้ นะเห็นมุมเชือกไหม เนี่ยให้มันสมมาตรกัน ใช้คำโบราณมากเลยสมมาตรถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช้อะไร balance นะครับ ให้มัน balance เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวา อันนี้แนะนำอย่างที่บอกนะครับ อย่าขึ้นไปสูงมากเกินไปนะครับ ให้มันหย่อนๆก่อน กางเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยดึงปรับความตึงทีหนึ่ง พอสมมาตรแล้วก็กดลงไปครับ ซึ่งวิธีการนี้ใช้ได้กับทาร์ปทุกรูปแบบนะครับ ที่จะกางคนเดียว จริงๆกางกี่คนก็กางอย่างนี้แหละ แต่ถ้ากางคนเดียวจะง่าย ถ้าขึ้นแค่ข้างหน้าหลังแค่อย่างละเส้นเนี่ย มันจะกางยาก นี่แหละครับวิธีการกางทาร์ปง่ายๆ คนเดียวนะครับ ถ้าใช้2คนก็เร็วขึ้น ใช้กี่คนก็กางได้นะครับ เป็นมุมฉาก เป็นมุม15องศา สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม หน้าหลัง แล้วค่อยมากางตรงกลางนะครับ ก็สำหรับคลิปสั้นๆ คลิปนี้ของ The KhunKhao นะครับ ฝากไว้เพื่อจะมีประโยชน์ให้ทุกคนได้ลองทำดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันกับThe KhunKhao อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ